นี่อาจจะเป็นความใฝ่ฝันของนักเรียนหลายคน หรือเป็นความต้องการของครูหลายท่าน ที่อยากจะให้นักเรียนของเราเจอสิ่งใหม่และเรียนรู้ไปด้วยกันอย่างสนุกสนาน สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ในวันนี้กับผมนายวิระ พูนปานได้มานำเสนอสื่อการเรียนรู้ ประกอบการสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ในสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งวันนี้จะนำเสนอในหัวข้อ Studio dot io นะครับ ซึ่งเป็นสื่อการเรียนรู้ในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีเนื้อหาสาระสอดคล้องกับหลักสูตรในสาระการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะครับ ซึ่งกับผมได้ออกแบบสื่อในชิ้นนี้นะครับ ให้มีความตรงในรายวิชาในชั้นเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ซึ่งสื่อชิ้นนี้นะครับ จะมีความน่าสนใจเพียงใดและมีความเหมาะสมกับนักเรียนหรือไม่นะครับ ขอให้ท่านคณะกรรมการรับชมและติดตามการนำเสนอได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็มารู้จักและแนะนำการใช้งานของโปรแกรม Studio dot io นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมนี้นะครับ คุณครูหรือนักเรียนที่มีความสนใจ มีความสามารถในการสร้างนะครับ ในการออกแบบก็สามารถสร้างสื่อตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งเป็นสื่อที่สร้างในออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันก็สามารถศึกษาเรียนรู้นะครับ ในการออกแบบได้นะครับ สามารถเข้าถึงข้อมูลในห้องเรียนเนี่ยได้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนะครับ แต่ต้องอาศัยอินเทอร์เน็ตนะครับ ในการเข้าใช้ใช้งานนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและสมาร์ทโฟนหรือ iPad นะครับ ซึ่งสื่อชิ้นนี้นะครับ เปรียบเสมือนห้องเรียนเสมือนจริงนะครับ ซึ่งคุณครูผู้สอนสามารถจำลองห้องเรียนขึ้นมาในรูปแบบที่คุณครูเนี่ยออกแบบตามจินตนาการของตนเองได้ หรือผนวกกับรูปแบบแนวคิดของนักเรียนเพื่อให้มีความสนใจและกระตุ้นการเรียนรู้ของนักเรียนเนี่ยเข้าไปศึกษาและหาความรู้ในบทเรียนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ จะมาสอนการเข้าใช้งานและการเข้าใช้โปรแกรม Studio dot io ออนไลน์นะครับ ติดตามรับชมได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คุณครูหรือนักเรียนที่สนใจเข้าใช้งานของโปรแกรมนะครับ อันดับแรกนักเรียนก็จะเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ของคุณครูตุ่นนะครับ ซึ่งคุณครูตุ่นเนี่ยได้มีการออกแบบและก็ได้มีติดตั้งโปรแกรมเว็บไซต์ ซึ่งเป็นทางลัดในการเข้าใช้งานของโปรแกรมนะครับ ซึ่งในเว็บไซต์ของครูตุ่นก็จะมีทั้ง บทเรียนนะครับ ใบงาน แล้วก็สอบแบบทดสอบห้องสมุดข้อมูลข่าวสาร แล้วก็จะมีสื่อเพิ่มเพิ่มเติมนะครับ ในที่นี้นะครับ จะให้นักเรียนนะครับ ให้สมมุติท่านท่านคณะกรรมการเป็นนักเรียนไปแล้วกันนะครับ ก็นักเรียนทุกคนเนี่ยนะครับ ก็จะ เข้ามาที่หน้าต่างของสื่อนะครับ ก็จะเลื่อนนะครับมาที่ สื่อ Spatial นะครับ ซึ่งครูตุ่นเนี่ยได้มีการสร้างออกแบบไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการเข้าใช้งานของนักเรียนนะครับ ไปกันเลยนะครับ สังเกตนะครับ หลังจาก นักเรียนเข้ามานะครับ ก็จะเจอกับห้องเรียนครูตุ่น Spatial นะครับ ซึ่งที่เป็นห้องเรียนที่เราจะได้เจอกันนะครับ ในขณะนี้นะครับที่ นักเรียนได้เห็นอยู่ หรือท่านคณะกรรมการได้เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นห้องเรียนของเรานะครับ ห้องเรียนของเราซึ่งเป็นห้องเรียน Spatial นะครับ ซึ่งตอนนี้เราสามารถไปที่มุม ขวามือด้านล่างนะครับ ซึ่งเป็นห้องเรียน ของเรานะครับ จะมีปุ่มอยู่เล็กๆนะครับ เพื่อที่จะขยายให้เต็มหน้าจอนะครับ หรือกด Alternate L ก็ได้นะครับ เพื่อขยายเต็มหน้าจอ นะครับ สังเกตตอนนี้ นักเรียนทุกคนนะครับ หรือท่านคณะกรรมการก็จะเห็นว่ามีตัวละครอยู่ตอตอนนี้อยู่สองตัวนะครับ ซึ่งได้จำลองนะครับ โดยกระผมได้จำลองเข้าเป็นนักเรียนอีกคนนึงนะครับ เพื่อที่เข้าในการใช้งานนะครับ ตอนนี้ก็จะมีตัวละครอยู่ในห้องเรียนของเราเนี่ยอยู่สองคนนะครับ ในการเดินเข้าใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการสอนนะครับ ปุ่มสอนในการเข้าใช้งาน จริงๆแล้วถ้าตอนเราเข้าเป็นอันดับแรกนะครับ จะจะมีการแนะนำการการเดินการเข้าใช้งานนะครับ ก็คือจะมีการใช้ลูกศรนะครับ ใน ปุ่มควบคุมคีย์บอร์ดนะครับ ปกติเหมือนนักเรียนเล่นเกม หรืออ่าคุณครูใช้งาน ปกติเลยครับ อ่าโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากนักเรียนเข้ามาในห้องเรียน Spatial dot io แล้วนะครับ นักเรียนก็จะเจอกับห้องเรียนต่างๆนะครับ ซึ่งได้มีการออกแบบไว้นะครับ คุณครูได้มีการออกแบบไว้ในลักษณะของห้องเรียนนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยครับได้เดินนะครับ ได้เดินไปศึกษาเรียนรู้นะครับ ภายในห้องเรียนนะครับ ซึ่งสังเกตนะ นะครับ จะมีลักษณะเป็นวงกลมนะครับ คล้ายๆกับ รูปโลกนะครับ หรือเป็นภาพนะครับ ซึ่งในวงกลมเหล่านี้นะครับ สังเกตนะครับ จะมีเขียนหัวข้อบอกนะครับ เหมือนตัวแรกนะครับ ห้องเรียน Microsoft นะครับ ห้องเรียนต่อไปนะครับ ห้องเรียนการใช้งานโปรแกรมนะครับ แล้วก็จะมีหลายๆนะครับ อีกหลายๆหัวข้อนะครับ ซึ่งห้องเรียนเหล่านี้นะครับ เราจะเรียกว่า Multiverse นะครับ หรือเป็นห้องเรียนอีกมิติหนึ่งนะครับ ซึ่งนักเรียนหรือผู้ที่สนใจหรือท่านท่านคณะกรรมการได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้อีกห้องหนึ่งได้นะครับ หลังจากนะครับ หลังจากมีการรู้จักนะครับห้องเรียน Spatial dot io แล้วนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพาเข้าไปทดลองการใช้งานตัวห้องเรียน Multiverse ของเรานะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ ห้องเรียนแรกนะครับ ห้องเรียน Microsoft Office นะครับ ซึ่งห้องเรียนตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถออกแบบนะครับ ศึกษาก็คุณครูสามารถศึกษาข้อมูลออกแบบตามหลักสูตรตามสาระการเรียนรู้หรือตัวชี้วัดของเรานะครับ ซึ่งได้ออกแบบตามแผนการจัดการเรียนรู้ของตนเองนะครับ ซึ่งหลังจากเราเรียนแบบตามแผนการเรียนรู้ของเราแล้วนะครับ เราสามารถที่จะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบทดสอบหลังจากการศึกษาข้อมูลในห้องเรียนนะครับ เพื่อวัดประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ อาจจะเป็นการกระตุ้นการเรียนรู้ของนักเรียนอีกทางหนึ่งนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นการเข้าไปใช้งานโปรแกรมนะครับ และก็ Multiverse ต่อไปนะครับ ในที่นี้ก็คือเราเข้าไปใน Multiverse ห้องเรียน Microsoft Office นะครับ สังเกตหลังจากเราเดินเข้าไปใกล้นะครับ ห้องเรียนของเรานะครับ จะมี Pop up ขึ้นมานะครับ จะมี Pop up ขึ้นมาให้เรากดตัว F บนแป้นพิมพ์นะครับ กดตัว F บนแป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็จะมีการให้ยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าเราต้องการที่จะเข้าไปในห้องเรียนของเราหรือไม่นะครับ เราก็กด Travel ได้เลยนะครับ รอโหลดข้อมูลสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะกำลังเข้าไปในห้องเรียนนะครับ อ่า Microsoft Office สังเกตนะครับ ในห้องเรียนนี้ก็กับผมได้มีการสร้างออกแบบไว้นะครับ เกี่ยวกับเป็นเครื่องมือของ Microsoft Office นะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้นะครับว่าในโปรแกรม Microsoft Office เนี่ยจะมีเนื้อหาสาระอะไรอยู่บ้างนะครับ ซึ่งนักเรียนแต่ละคนสามารถนะครับเข้าไปแล้วก็มีตัวละครเป็นของตัวเองนะครับ นักเรียน สามสิบ คนสามารถเข้าไปได้ทั้ง สามสิบ คน แล้วก็จะมีตัวการ์ตูนแบบนี้นะครับ เป็นตัวละครเราเรียกว่าอวตารของตัวเองนะครับ ตัวการ์ตูนอวตารของตัวเองเนี่ย แล้วก็จะได้เดินไปนักเรียนก็จะมีความสนุกสนานตื่นเต้นนะครับ ก็จะเป็นสื่อการเรียนรู้อีกหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะ เป็นนวัตกรรมอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่จะเป็นการกระตุ้นการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ และก็นักเรียนก็จะมีความตื่นเต้นมากนะครับ ซึ่งสื่อในที่นี้เราก็สามารถสร้างออกแบบไว้ได้นะครับ สามารถกดขยายนะครับ เพื่อที่จะดูนะครับ ของเราได้นะครับ ดูผลงาน ดูสื่อการเรียนรู้นะครับ ถ้ามันขนาดเล็กเกินไปก็กดที่แว่นขยายนะครับ ก็จะมีขึ้นมานะครับ ให้เราเนี่ยดูนะครับ ศึกษาเรียนรู้ นักเรียนศึกษาเรียนรู้ได้นะครับต่อไปนะครับ ถ้าหากเราเบื่อแล้วนะครับ ศึกษาเรียนรู้จนมีความชำนาญแล้ว นักเรียนอยากจะกลับไปที่ห้องเรียนนะครับ คุณครูนะครับ ก็ได้ออกแบบนะครับ ย้อนกลับนะครับ ถ้าหากห้องเรียนเนี้ยของเป็นของครูตุลเองนะครับ คุณครูก็สามารถออกแบบนะครับ เพื่อที่จะกดย้อนกลับไปห้องเรียนนะครับ เดิมของเราได้นะครับ ก็รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะกลับมาห้องเรียน Special กับครูตุลอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเรากลับมาแล้วนะครับ เราก็สามารถศึกษาเรียนรู้ในหัวข้ออื่นๆได้นะครับ ก็จะมี Multiverse อื่นๆได้นะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ท่านคณะกรรมการรับชมนะครับ แค่บาง Multiverse นะครับ เพราะว่าเนื้อหาสาระแต่ละตัวก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งรูปแบบการเข้าใช้งานก็จะคล้ายเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับหลังจากเราเข้าไปศึกษาเรียนรู้นักเรียนเข้าไปศึกษาเรียนรู้แล้วนะครับ ก็จะมีหัวข้ออื่นๆนะครับ ให้นักเรียนเข้าศึกษาได้อีก อย่างเช่น บทเรียนนะครับ ใบงานนะครับ แบบทดสอบนะครับ และก็สื่อการเรียนรู้อื่นๆนะครับ สื่อการเรียนรู้อื่นๆ ทีนี้ถ้านักเรียนศึกษาเรียนรู้บทเรียนของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ และอยากจะไปทำใบงานนะครับ คุณครูก็ได้ออกแบบไว้นะครับ ซึ่ง Multiverse ตัวนี้นะครับ สังเกตที่จะขึ้นมานะครับ มันจะเป็นคุณครูได้สร้างไว้ให้เป็น นะครับ เป็น Google Form นะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าไปทำในใบงานนะครับ ใน Google Form ตัวนี้ก็จะลิงก์กับเว็บเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ของครูตุลเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีใบงานนะครับ ให้นักเรียนเข้าไปทำใบงานนะครับ ในการเข้าไปทำใบงานนะครับ ก็จะมีที่คุณครูได้สร้างไว้นะครับ ที่คุณครูได้สร้างไว้ แต่ถ้าย้อนกลับนะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่ในการขั้นตอนในการพัฒนานะครับ ก็คือถ้าย้อนกลับเนี่ยเราก็ต้องไปกลับไปที่แท็บเดิมนะครับ กลับไปที่แท็บเดิมของเรานะครับ ในนี้จะอาจจะดูไม่ทันสมัยนิดนึงแต่อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาของตัวโปรแกรมและกันอนาคตอาจจะมีแบบทดสอบที่สามารถอยู่ในอวตารก็เป็นไปได้นะครับต่อไปนะครับก็เป็นแบบทดสอบก็ลองไปดูครับ ก็เหมือนเดิมครับกดตัว F ยืนยันที่จะเข้าไปในลิงก์อื่นนะครับ ก็จะเป็น Google Form นะครับ แล้วก็คุณครูได้มีการออกแบบตามแผนการเรียนรู้ครับ ก็มีชั้นป สี่ทับหนึ่งถึงสี่ทับสี่นะครับ ก็คือตามที่คุณครูได้สอนมีทั้งหมดสี่ห้องนะครับ อันนี้ก็ของชั้นป สี่ ก็จะให้นักเรียนเข้าไปใช้งานนะครับ เลือกชื่อเลือกชั้นของตัวเองนะครับ แล้วก็จะมีแบบทดสอบขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะวัดประเมินผลนะครับ ผมนายวิระ พูนปานนะครับ คาดหวังว่าชิ้นงานชิ้นนี้จะมีประโยชน์ในการพัฒนานวัตกรรม และก็พัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ และของคุณครูนะครับ ในอนาคตต่อๆไป และขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ในการติดตามและรับชมนะครับ ห้องเรียน Spatial นะครับ ของกับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ